หันปุ๊บเนี่ย
ขออนุญาตครับครูฝึกครูฝึกขออนุญาตครับ จัดแถวกันครับ ให้เว้นระยะห่าง
อ๋อโอเคครับเพื่อความสะดวกในการหมุนตัวเนาะ
ครับ
อ่าเปิดแถว
สักหนึ่งช่วงแขนก็ได้ครับหนึ่งช่วงแขน
นะครับเปิดแถวสำหรับการฝึก ข้ามคนเป็นเปล่าเนาะ หัวแถวเป็นหลักอันนี้ก็เป็นหลักหัวแถวก็ต้องไปไหนนะครับ คนละหนึ่งช่วงแขนหนึ่งช่วงแขนปุ๊บเนี่ย ก็คือยกมือซ้ายขยายไปทางท้ายแถวนะครับเนาะ ครับ ระยะต่อระยะเคียงก็คือระยะต่อระยะเคียงระยะต่อตั้งหลังเขาระยะเคียงเขาหนึ่งช่วงแขนเขาก็ พ้นแถวที่สองปุ๊บนะครับเนาะก็จะเอามือแตะเป็นมันหนึ่งช่วงแขนนะครับเนาะแถวสองสามก็หนึ่งช่วงแขนหมดเนาะ อันนะครับนะเปิดแถวสำหรับการฝึกท่าประคมเดินเปล่า ระยะต่อระยะเคียง หนึ่งช่วงแขนเปิดแถวไปทางท้ายแถว จัดแถวนะครับ ตามไปเลยครับ ครับเนาะ ได้ได้มันได้ระยะที่ว่าแตะกันนะครับเนี่ยที่เกิดไปก่อนนั่นนะครับ พยายามพยายามคุณมันชี้ชิดนะครับเอามือเอามือแตะแตะหัวไหล่นะครับเนาะ แล้วก็ตรงคอคนหน้าไป
ครับ พอจัดแล้วนะครับคือพอ พอคนหน้าสุดนะครับ คือแม่ นั่งลงได้
เอาเอาให้มันตรงๆครับเนี่ยแล้วผมตั้งบอกนิ่งครับ เหยียดเหยียดแขนตรงนะครับเนี่ย ตั้งใบแขนตั้งแขนยาวมาเท่ากันแล้วก็เอาเอาแถวหน้าว่านะครับเนี่ย
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ
พอคอคนว่า พอคนหน้าว่า
เอาเนี่ยครับเนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอแม่ใจครับ เป็นกิจกรรมการฝึกอบรมนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพ
บางคนอาจจะแขนสั้นนะครับ
การทำงานการปฏิบัติงานของ
มันมาต่อกันนะครับแต่คือพอคือตรงพอคนหน้า
ชรบครับหรือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนั่นเองครับ
ถ้าทั้งหมดได้ระยะแล้วเนาะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นการฝึกอบรมวันที่สองครับแล้วก็อัน
ผมจะบอกนิ่งครับ ทั้งหมดนิ่ง
ณ
นิ่งมือลงครับลงอยู่ท่าตรงนะครับกระดุกกระดิก
ตอนนี้นะฮะ ทางสภ.อำเภอแม่ใจเปิ่นก็ได้มีวิทยากรมาช่วย
ก็จะไปท่าต่อไปนะครับเนาะ อยู่ในท่าตรงแล้ว
ฝึกสอนอบรมให้กับอันสมาชิกชรบในเรื่องของการ
เปิดแถวแล้วเนาะ ต่อไป
ฝึกใน
เดี๋ยวผมจะสั่งซ้ายหันขวาหันก็หันเนาะ
ภาคปฏิบัตินะภาคสนามในเรื่องของการ
ต่อที่เขาเคยหัน
จัดแถวตั้งแถวแล้วก็มีการฝึกการใส่หันขวาหันกับหลังหัน
ที่นะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะสั่ง
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ
ขวาหันนะครับเนอะตั้งสมาธิดีๆนะ
ครับ
ของการ
ครับ
ถ้า
ปฏิบัติงานนะครับ
วันจะฮักนี่เขาได้ใช้ตลอดนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันครับ
เวลาเขาแต่งเครื่องแบบ เพื่อนายอำเภอไปนะครับเพื่อมารับไปตรวจจุดตรวจเขานะครับ หรือบางครั้งเขาอาจจะไป ไป บริการประชาชนในการงานบุญงานกุศลในกระจ้างนะครับเพื่อขอความร่วมมือมันสวัสดีครับขออนุญาตย้ายรถน้อยครับ นะครับขออนุญาต ยกมือหรือถ้าวันจะฮักจะเป็นท่า ว่าซื้อเป็นท่าหากินของอปพลก็ได้นะครับ
ครับอันเดี๋ยวเอาไว้ดีกว่าครับเนาะในเมื่อเอาอยู่ทางหน้าตรงละเดี๋ยวเขาจะเป็นท่าเคารพนะครับเนาะสมมุติว่าเขามีหมวกนะครับเนาะทุกคนเนี่ยใส่หมวกกันละนะครับ อ่า ผมจะให้สั่งทางหน้าเคารพเนาะแล้วก็ทางขวาเคารพทางซ้ายเคารพนี่เนาะ เหมือนกับที่เคยหันที่ครูผู้สาธิตเมื่อสักครู่นะครับเนาะ ทั้งหมด อ่า
ครับ มือทั้งห้าเรียงชิดติดกันนะครับ
นิ้วนิ้วมือทั้งหมด ชิดติดกันนะครับ ในลักษณะนี้ครับ
ต่อไปก็คือเอาไว้ ไว้เสียง หางคิ้วขวา สี่ห้าองศายกมาเลยครับง่าย
นี่พบแล้วก็กางข้อศอกขึ้นนะครับเนี่ยศอกขนาดพื้นนะครับ
ข้างไว้ข้างไว้
ยืดยืดอกนะครับเนี่ย
นี่คือท่าทำความเคารพนะฮะ
สี่ห้าองศาครับ
ฝ่าฝ่ามือประมาณสี่ห้าองศานะครับ
ใจมือขวา
เดี๋ยวจะให้ช่างวิดีโอ
ประมาณสี่ห้าองศา
ถ่ายภาพไว้ไผ่ทำได้สวยสุดเบิดไปครับรางวัลที่ในอำเภอน่ะ
มันจะง่ายครับ มือลงมือลง ที่เขาอยู่กัน ดู ยับเลยครับ ง่ายครับ
ครับเป็นท่าปิดจังหวะก่อนครับ
เขาเขาพยายามทำบ่อยๆอย่างนั้นหน่อยคือมันเกิดความเคยชินแล้วก็
คล้ายๆกับท่าทำวันทยหัตถ์ครับก็เป็นการทำความเคารพ
แบบเป็นโดยอัตโนมัตินะครับเนาะ
ลองลองตรงแล้วขึ้นมาครับ ตรงขึ้นมาครับ เนี่ยสักสองท่า จะตี
เนาะ
เอาขึ้นไปลงเลย
ครับ หมดมือลง
งามแล้ว
เดี๋ยวเขาถ้าวันที่ฮัทเขาก็ทำท่าเหมือนกับที่เราฝึกไปที่นะครับเนาะมือทั้งห้าเรียงชิดติดกันยกขึ้นมาแตะประมาณไปถึงที่ว่าฝ่ามือแตะขึ้นไปสี่ห้าองศากางข้อศอกนะครับยืดอกให้มันดูงดงามนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสาธิตดูเนาะ หน้าประจักษ์ ครับ ยกเดี๋ยวอกยกก็ได้ครับ หน้าประจักษ์ยกที่พ้นก่อน ฝ่ามือ แบขึ้น เสียงขึ้นหน่อยประมาณสี่ห้าองศาข้อข้อศอกนี่ กางไปขนาดก็ไปปื้นนะครับเนาะนี่เราจะยืดอกนะครับเนาะนี่คือผ่าวันนี้ครับตรงหน้าวันทัดนะครับ หลังจากนั้นเราจะตั้งมือลงลงนะครับเนาะ ครับพอพร้อมแล้ว เราจะเดี๋ยวเราเอาอันมือเอา ทุกคนเอามือลงก่อนครับ เอามือลงก่อน อันขอเอามือลงก่อนนะครับเนาะ ครับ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  เอานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะสร้างแถวตรงกันนะถ้าแถวตรงปุ๊บเนี่ยทุกคนมือเข้ามากันนะครับตรงนั้นนะครับตรงนิ่งๆนั้นนะครับเนี่ย
หลายๆคนก็ยังไม่ได้เคยฝึกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการอบรม
พร้อมจะเป็นท่าต่อไปนะครับ
เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะฮะ
ท่าตรงนี่เป็นท่าฐานที่อยู่พร้อมไปท่าต่อไปนะครับเนาะ
มาเรียนรู้ไปด้วยกันครับผม
เอาทั้งหมดแถว
สำหรับพี่น้องชาวบ้าน
ตรง
วันนี้มีสามตำบลครับ
ตรงหน้า บัญญัติ
ปะแฝก
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
แม่สุกสีถ้อยครับ
อันไผ่ที่ข้อซองง้อกับขอคือมันตรงๆหน่อยนะครับเนาะ
ของผมเบิกไปบอกนั่นอีกอะ
อัน เอาตรงๆหน่อยมันเพื่อความงดงามนะครับเนาะ
มาเก้าวันนั้น สิบถึง ตอนนี้ฝึกอัน มือเปล่าอยู่
งามละงามละงามละ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างกันเดี๋ยวข้างกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของข้างครับ
มือมันงอน้อยนะฮะ
ตรงหน้ามันครับ
มันลงมันลง ต้องแขนขึ้นแล้วก็เจ็บนะเออ
เคารพผู้บังคับบัญชานะครับ เคารพผู้บังคับบัญชา
เหมือนเจตักน้ำนะฮะฮะไอ้มันตักน้ำอย่างเนี้ยตักน้ำอย่างเนี้ย
<laughs>
งามงามงาม
เอองามแล้วงามแล้วไหม
เออเออคนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยยังคนเนี้ย
ปัญญาเขาต้องเขาต้องมีหมวก
ถ้าคนมีหมวกแบบเนี้ยเลยแตะกระบังล้มเลยครับถ้ามีหมวกนะถ้าใครมีหมวกลองเนี้ยเลยครับแตะ
อ่าครับทั้งหมดมือลง ครับผ่อนคลายสักคำครับหน่อยที่อาจจะอัน ทดสอบมือหน่อยเนาะ อ่า ขอมือ มันซื่อหรอ
ขึ้นได้เนี่ยกับกองมามันเนี่ยนี่ตักน้ำเนี่ยแม่โคแม่โคแม่โคคุบตัว
ถ้ามีหมวกนี่ กำบังลมเลยมั้งครับ
แตะเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยแต่เนี่ย
อ่านะครับทั้งหมดทั้งหมด
อืมแต่ถ้าหมามีนี่เขาไปตีคิ้ว
คิ้ว คิ้วคิ้วขวา
อ๋อครับ
เนี่ยถ้ามันจะมองก็แบบเนี้ยมันเบิ้ง
เอา ตรง ตรงหน้าวันนี้ โอ้ต้องยังไง
<laughs> มายังเก่านะมายังเก่านะ
มือเป็นมือเป็นไม่ได้ก่อน แต่ได้
มือมือ เออ
เออ ดัดน้อยดัดน้อย
เนี่ยเขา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 ยกมือสูงอ่ะ
เออ
อืม
สูงอ่ะ
กี้ยิงดิ กี้ยังงามแต่กี้
เนี่ยยกมือสูงไปอีเนาะ
สงสัยต้องดำไหมไหมครับ
กี้กี้เนี่ยเนี่ยฮะเฮ้ยเฮ้ย
อ่าครับครับอ่าขอ
เออนี่เริ่มดัดมือกันแล้วครับ
ไว้ลงไว้ลงไว้ลงไว้ไว้ก่อน เนี่ยเนี่ยไว้ไว้ไว้เออ
เป็นยังครับก็ฝึกกันได้ครับเนาะ
อ่าก่อยๆฝึกครับนี่
ครับครับครับ
กี้จะงาม
อันนั้นอยู่ในทางตรงนั้นนะครับเนาะเอาเอาอยู่ตรงนี้ครับเออครับครับครับ
ได้บันทยะ
เดี๋ยวเขาจะเอาอ่าทบทวนหนึ่งครั้งครับเนาะฝากเคารพนะครับก่อนที่จะไปสายหาขวานะครับ
อืม
อ่าทั้งหมดทั้งหมด แถว ตรง ตรงหน้า บัญญัติ โอ้งามครับงามป้อมดีขนาดนั้น
อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้งามครับฝั่งนี้งามอืม
มือลง เขาได้ทางหน้าแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาจะเอาตั้งขวากับทางซ้ายนะครับ ทั้งหมดทั้งหมด ทางขวา บัญญัติ หันหน้าไปทางขวานะครับอันนี้สมมติว่าพุ่งเข้ามาชาอยู่ทางขวาเนาะ
เอากันหน้าไป มันต้องเอาตัวไป
เอาเอาเอาการหน้าครับเนี่ย
เอากันนะ
ตัวตัวตัวนี้เขาอยู่ซื่อนะครับเนาะ
อ่า
เอาบิดบิดบิดคอหน้า อ่าครับบิดบิดบิดหน้าไปนะครับเนี่ย แล้วฝ่ามือก็เหมือนเดิมเหมือนกับอยู่ข้างหน้า เอียงขึ้นสี่ห้าองศานะครับเนี่ยข้อต่อขา
อืม
อ่าทั้งหมดมือลง อ่าครับเราง่ายก็ง่ายก็ครับ
วัดกับคอ
มันยากนะ
วัดกับคอ
อืม
เดี๋ยวเอาแหมแหมข้างครับเนาะ อ่าทั้งหมดเอา
ไปแก่คอครับอ่า
ก้น ทางขวา วันยัด โอ้ ป้อมงามงามงามขึ้นนะเยอะนะครับ
งามเดียวตำรวจ
มือลง ครับต่อไปทางขวาเส้นมาทางซ้ายนะผมว่าผู้บังคับบัญชาอยู่ทางซ้ายเดี๋ยวเขาเดิน
นาทีเดียวเยี่ยม
ตำรวจนี่เป็นปีแล้วครับ
มาละเขาหันไปละโดยวินัยเขาต้องเคารพผู้บังคับบัญชาเนาะ อ่าทุกคนนะครับทางซ้าย วันยัด เอามือขวานะครับไม่ใช่มือซ้ายนะมือขวาเลย
อืม
มือขวานะครับเนี่ยแล้วหันหน้าไปทางซ้ายแล้วเนี่ย อ่างามครับงามมือลง
นี่ขนาดว่า
ขออนุญาตขึ้นบนรถ
ขนาดคุณฝึกบ่ได้สอนนะเก่งขนาดนี้เลยคนนี้สุดยอดครับ
เดี๋ยวเอาเอาเอาทางซ้ายทนคำเนาะ
ผม ผมไปเรียนนักเรียนตำรวจมีเพื่อนว่าทางรถ
เออมุมสูง มุมสูงนี่จะเห็นชัดน้อยครับ
แถว ตรง ทางซ้าย ปัญญา โอ้พร้อมเพรียงกันดีขนาดนะครับงามงามงามมือลง ครับอันนี้ครับคือคือท่าเคารพขั้นพื้นฐานครับเนาะ ตรงหน้าตรงขวาตรงซ้ายในคดีพุ่มคำชามาเนาะแต่เขาว่าจะฮับที่พวกเนี่ยเขาต้องมีหมวกนะครับมันถึงจะพบ พบผ่าของมันนะครับเนาะถ้ามีหมวกมันก็บอกจะเฟิงนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเรามาเอาตั้งแต่ อ่าซ่อนของกันเนาะเอาวันยฮัทเนาะ ท่าเคารพตรงหน้าตรงขวาตรงซ้ายเนาะ แหมแหมแหมเที่ยวหนึ่งนะครับเนาะคือมัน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 ชิ้นนะครับเนาะ อ้าวทั้งหมดทั้งหมด ที่เขตของที่ผมตั้งแถวตรงเพราะว่า อ่าครับมันมันมันจะได้ดูพร้อมเพรียงกันครับเนาะ ทั้งหมดแถว ตรง ตรงหน้า บัญญัติ ตรงหน้ากับสายตรง ไปทางหน้าเลยครับมือลง ทางขวา บัญญัติ โอ้พร้อมเพรียงดีขนาดนั้น มือลง ทางซ้าย บัญญัติ มือขวานะครับพอดีมือซ้ายนะ มือลง นี่แหละครับ ผมคือท่าเคารพนะครับนะตรงหน้าตรงขวาตรงซ้ายครับ ในเมื่อเขาได้ท่าได้แล้วเดี๋ยวเขา อ่าก็ปีซ้ายหันขวาหันครับเนาะ ครับ อ่าเดี๋ยวก่อนเปิด
แถวหลังแถวหลัง ก้าวไปที่เจ้า
เดี๋ยวเขาอันอ่าเปิดแถวไปสักหน่อยเนาะเปิดไป
ชุดสี่สอง กับหลังหันกัน
ไปไปตั้งหลังนี่ก็บอก มันมันมันจะได้อัน
กับหลังหัน เฮ้ย
กว้างหันน้อยนะ
นั่น ฟัง
เขาความคล่องตัวจะดีหันน้อย
ฟัง นั่น ฟังสองแปดห้าหลังหัน เดิน
สวัสดีครับ
เดิน
เป็นไงวะ
สอง
อ๋อกำลังหันเลย
อืมตอนนี้แถวอาจจะด
อ่าแถวที่สูองนะครับ
อัดแน่นกันสักหน่อยนะฮะ
แถวที่สาม แถวที่สี่
ตรงนี้กันขยายแถว
แถวที่ห้า นะครับสามแถวนี่นะเออสี่แถวนี่นะกลับหลังหันนะครับ อ่าสาม สองสองสามสี่ห้ากลับหลัง หัน
อืม
เฉพาะเฉพาะแถวสองลงไปนะครับ
<laughs> ตั้งสติดีๆเด้อ
แถวแถวที่ห้า แถวที่ห้า เก้ามันจำบอก
นี่ครับเป็นบรรยากาศการฝึกแบบสดๆเลยนะครับ คือนี่คือ ซ้อมกันมากี่นาทีเองนะครับ นี่ถือว่าสุดยอดนะครับ สำหรับพี่น้องเจ้าบ้านเขานี่พยายามความร่วมมือในการฝึกครับสภ.อำเภอแม่ใจเพิ่นก็พยายามจะ เทรนนิ่งนะนี่
สั่งสั่งสั่งทีละแถวดีกว่า
เมื่อกี้ยังเอ่ยปากชมเลยฮะว่าถ้าเป็นตำรวจนี่ใจเวลากันเหมือนอยู่นะฮะ
ครับแถวที่ห้านี่แถวที่ห้านี่ขอขึ้นเก้าไปทางหน้าสี่เก้านะครับ
ชาวบ้านทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดฮะ
หกนะ หกสี่สอง เออ
นี่ฮะ
ครับแถวที่ห้านี่นะครับเด้อ
พอบ้านแม่บ้านบางท่านเปิ้นก็ยังบ่เคยมาฝึกเลยนะฮะแต่
เดินไปทางหน้าหกเก้าครับ เดินเลยครับ
ในเมื่อมาเป็นนี่ฮะชรบแล้วก็ต้องมาเข้าการทำการอบรมนะฮะ
หยุดครับแล้วก็จัดแถวนะครับคือตรงหัวแถวครับเด้อ
เพื่อความเป็นระเบียบ
จัดแถวคือตรงกับหัวแถว
อ่าอันนี้จัดแถวคือขยายไปหน่อยนะจะได้
ครับ ส่วนแถวนี้นะครับแถวที่ต่อต่อไปเนี่ยคือเก้าไปทางหน้าสี่เก้านะครับเนอะเอาเลยครับ
เข้าถึงตัวได้ง่ายหน่อยนะฮะ
หนึ่งสองสามสี่อ่าหัวแถวยุด จัดแถวตรงกันครับ อันนี้ก้าวไปทางหน้า สองเก้าครับ หนึ่ง สองหยุด อันนี้ก้าวไปหนึ่งเก้าครับ ครับหยุดครับอ่าจำเรื่องพอหัวแถวด้วยเนอะ
อืมขยายแถวกว้างขึ้นน้อยครับอืม
ทำแบบแนวตรงเต็มก่อนนะครับเด้อ ทั้งหมดนิ่ง กลับหลังอัน ครับมันก็จะได้มีระยะกว้างมาอย่างน้อยครับเนาะ
อืม
ผมจะขยายหน้าไปคนนี้ผมก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะทิศทิศทางซ้ายมือทิศกับรถทิศของรถครับเนาะ ต่อไปนะครับเนาะเอามา ทบทวนกันเกี่ยวกับซ้ายหันขวาหันนะครับเนาะกับหลังหันนะครับ เพราะว่าอันอันนี้มันเป็นมันเป็นพื้นฐานที่เขาต้องได้ใจกันนะครับเนาะเวลาอยู่ในแถวนะครับ เดี๋ยวเขาจะเคลื่อนที่ไว้ไหนเนี่ยเขาค่อยปิดเป็นแถวเนี่ยเขาจะ เฉพาะตัวเขาผมได้ต้องมีคนสั่งครับเนาะมันจะไปเขียนขบวนด้วยกันพร้อมเพรียงกันนะครับเนาะ เอาทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะครับเนาะทั้งหมดเลิกทำเลิกทำนะครับเนอะทั้งหมดแถว ตรง แถวตรงนี้เอาเอาเท้าชิดกันเลยนะครับขาชิดกันเลยนะครับ ฝ่าเท้าเนี่ย เอออันหัวไม่เท้าไอ้ฝ่าเท้าเนี่ยเท้าเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยปลายเท้าห่างกันประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับเนี่ยขาตรงหนึ่งฝ่ามือแล้วก็มือทั้งสองข้างเออมือสองข้างเนี่ยชิด นิ้วทั้งห้านี่ชิดที่กำเนี่ยครับข้างลำตัวครับแบะน้อยหนึ่งนะครับหน่อยนี่คือท่าตรงนะครับนะยืดอก นะครับ นี่คือท่าตรงนะครับเนาะก่อนที่ไปท่าต่อต่อไปนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทบทวนนะครับผมจะเริ่มฟังจากขวาหันก่อนนะครับเนาะ ขวาเส้นมาซ้ายหันเนาะแล้วก็มาครับหลังหันนะครับเนาะ อ่าทั้งหมดทั้งหมด ถ้าตั้งว่าขวาเนี่ยขวา คือยกเปิดฝ่าเท้าทางขวาขึ้นนะครับเนาะ เวลาหันปุ๊บก่อนหันไปที่อะไรปุ๊บ แล้วก็เอาเท้าซ้ายเนี่ย เข้ามาตบกับจิกนะครับเนาะ อ้าวทั้งหมดทั้งหมด ขวา หัน อ่าคือเท้าเท้าขวาเนี่ยเป็นเป็นเป็นเอาส้นนะครับหมุนเนี่ยเดี๋ยวขยับไปไหนหมุนหมุนอย่างเดียวนะครับเนี่ยถ้าหมุนขวาหันกับเท้าขวาเนี่ยยกฝ่าเท้าขวาแล้ว เอาส้นเนี่ยเป็นจุดหมุนนะครับเนาะแล้วก็ยกยกฝ่าเท้าซ้ายครับเปิดเปิดฝ่าเท้าขวายกฝ่าเท้าซ้ายนะครับ
ลักง่ายๆก็คือถ้า ผู้ฝึกสั่งด้านใดนะขวา เอาส้นขวาจ้ำไว้นะครับ ถ้าซ้ายก็เอาซ้ายจ้ำไว้นะครับ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
สัญญาณมันไกลไปหน้อยนะฮะ
เดี๋ยวลองสักคำนะครับเนี่ยอย่างที่ผมเอ็กซ์ก็เสียงดังๆก็ได้ <laughs> เดี๋ยวผมจะสร้างไส้อ่านนะครับ เวลาผมสร้างว่าซ้ายก็คือเอา
ตอนนี้ออกภาคสนามนี่สัญญาณ
เปิด ไอ
ไม้มันไกลไปนะฮะ
เปิดฝาเท้าขวานะครับเนี่ย
รับสัญญาณแบบได้นะฮะ
แล้วเอาอัน ไอ้ส้นเท้าซ้ายเนี่ยเป็นจุดหมุนแล้วก็หมุนไปทางซ้ายนะครับเนี่ย เก้าสิบองศาเนาะ ซ้ายหันนี่นะครับแล้วก็ ขาขวามันจะตึงเนาะแล้วก็ ทบกันมาเลย นี่นะครับเนาะ เอานะครับทั้งหมดทั้งหมด แถว ตรง ซ้าย หัน ครับครับครับเกือบดีแล้วเกือบดีแล้วน้อยเดียวไหนครับเนาะ สาเหตุที่ที่เราเอาเวลาเขาสั่งสั่งไอ้ซ้ายก็คือซ้ายไอ้นั้น ไอ้จุดหมุนนะเอาเอาเอาส้นเท้า ผมว่าสั่งซ้ายคือส้นเท้าซ้ายเป็นจุดหมุนสั่งขวาส้นเท้าขวาเป็นจุดหมุนเพราะอย่างเพราะตัวเขามันจะบ่ได้เคลื่อนไปไหนนะครับเนาะ ไปเยอะยังที่ผมจะทำพอเท่า ซ้าย ยกเปิด เปิดฝ่าเท้าซ้ายเนาะ โดยเอาส้นเนี่ยจ้ำไว้เนาะ แล้วก็ อ่า เปิดฝ่าเท้าขวาเนาะ ยกยกเท้าซ้ายเปิดเปิดเท้าซ้ายแล้วยกเท้าเท้าขวาเนาะ เอาเท้าซ้ายไปจุดหมุนนะครับเนาะแล้วก็ปลายเท้าขวาเนี่ยที่กระปื้นแล้วก็หันไปปุ๊บมันจะอยู่ทางนี้นะครับเนาะ แล้วขาขวาตึงนะครับเนาะแล้วก็เข้ามาตบ อันนี้คือซ้ายหันนะครับ ขวานะครับเนาะ หัน ตบนี้นะครับเนาะ อันนี้คือพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนครับเนาะ ครับอ่าเดี๋ยวเรามาทวนซ้ายหันขวาหันครับเนาะให้มันให้มันมันชินๆมันได้นะครับเนาะ อ่าทั้งหมดทั้งหมด เอา ตรง ขวา หัน อ่า ครับเริ่มดีมาขึ้นทำได้ทำได้ครับเนาะ ตอนหมุนเนี่ยเขาพยายามเอาลำตัวเขาตั้งตรงครับเนาะพยายามเอา จุดหมุนอยู่ที่ส้นเท้านะครับ เวลาสั่งซ้ายหันเอาส้นเท้า ซ้ายเป็นจุดหมุนสั่งขวาหันเอาส้นเท้าขวาเป็นจุดหมุนนะครับเนี่ย ต่อไปที่ผมจะสั่ง จะสั่งซ้ายหันนะครับเนี่ย ทั้งหมดทั้งหมดซ้าย หัน โอ้ดีขึ้นมาเยอะครับดีขึ้นมาเยอะ เดี๋ยวหันคำหันข้างครับเนาะหันหลอกเนาะมันต้องคล่องเนาะ ทั้งหมดทั้งหมดตอนนี้เขาอยู่ขาตรงละ ขาตรงเอาพ่อมาเยอะไปขาอื่นนะครับเนี่ย ทั้งหมดทั้งหมด ขวา หัน ต่อไปซ้ายหันครับเนาะ ซ้าย หัน โอ้ของมันนะครับของมันนักตอนนี้ฝึกถึงปีนะครับเราจะได้ความนะเอาในวันเดียวชั่วโมงเดียวเอาขึ้นได้ครับเนาะมือได้ หลังจากเขาได้ซ้ายหันขวาหันละเดี๋ยว กลับหลังหันนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้พอเนาะกลับหลังหันเนี่ย หัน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 รอบนึง อ่าเดี๋ยวนี่พยายามดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่งจะทำพอ กลับหลัง หัน
มันได้หนึ่ง เดี๋ยวลงลง หนึ่ง สอง ตัวตัวตรงตรงหมุนหมุนกันเองนะ เอาตัวนี้มายันไว้ ยับ
ครับหลังหันเพื่อหลังหันไปทางขวานะครับ เลยจะไม่หันทางซ้ายพอดี ได้หันหน้านะครับ
เดี๋ยวมันจะ
นะครับถ้ากลับหลังนะครับขึ้นทางขวาได้นะครับกลับหลังนะครับ
มันจะได้จังหวะมัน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 มีสองจังหวะครับ
ครับ จะเป็นหัวใจนะครับ
จาก
กลับหลังหัน
แล้วก็เท้าเท้าเท้าขวาเขาเนี่ย เท้าขวาเขาต้นต้นขวาเขาอยู่อยู่อยู่ที่เกาแล้วหมุน หมุนร้อยแปดสิบเนาะ
เอาตัวนี้
เอาเท้าซ้ายมาเหยียด อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งซ้ายไปนะครับพี่เนาะ กลับหลัง หันปุ๊บที่ว่าหนึ่งเนาะแล้วก็เข้ามาเพเลย ชิดเท้านี่ขาละ อ่าเดี๋ยว อ่าทุกคนก็น่าจะพอจะเข้าใจเป็นอย่างครับเขาก็ค่อยทำกันไปเนาะสำหรับหันเนี่ยเดี๋ยวมันถึงเข้าล็อกมันเองนะครับเนาะ เอานะครับคนต้องนะครับอยู่ขาตรงเลย ผมก็ตั้งขาตรงแล้วนะทุกคนอยู่ขาตรงละ อ่าทั้งหมด
มันได้สองจังหวะ ยันไว้
กลับหลัง หัน อ่าครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ทำได้ดีมากเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งหมด นะครับ เราเข้าที่เลยนะครับเลย เข้าข้างมาโต๊ะ ขวาเลยนะครับ ใจส้นเท้าขวาไปชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใจเท้าซ้ายตามไป ทั้งหมด กลับหลัง หัน
เขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่ <laughs> ถ้าถ้าแขวนแบบแกงเนี่ยโอเคอยู่นะ <laughs> ติดตัวนะ <laughs> แขนติดติดลำตัวไว้
เอาซ่อนกันทำนะก็ยัง ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดเลิกทำทั้งหมดเลิกทำ เอา กลับหลังหัน ดีครับดีขึ้นดีมากครับ
ดีครับดีร้อยละเก้าสิบดีครับ
แขนแขนลงเนี่ยติดลำตัวเลยเออบ่ต้องแกว่งอีนะเออ เข้าท่าละขาเริ่มเข้าด้าละ
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอผมกับเด้อ
อันนี้กำลังถ่ายอยู่นี่แหละ
อย่างนี้เป็นแยกแยกไปเป็นเหลือละอย่างยังไม่มีในป่าเนาะคือผมสร้างกับดักเด้อ ทั้งหมดทั้งหมด กลับหลัง หัน
เออโหปลวงแขนวันน่ะ
เดี๋ยวมาเลย เดี๋ยวกันร้อยหินกันร้อยตายแล้วเนาะเพราะว่าเพียงเยอะมากครับ
เออเริ่มได้ละเริ่มได้ละ
เขาจะใส่หาเขาหลังเขาหัน
อ่า
เอา หมดเอา ตรง ขวา หัน ซ้าย หัน กลับหลัง หัน กลับหลัง หัน ครับเป็นไงบ้างครับ
พอได้ยังครับพอได้ยังเนาะ
เดี๋ยวโค้ด
สุดยอดสุดยอด
ก็จะเหมือนกันรถก็จะทั่วประเทศก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ หากินกันนะ อันนี้ฮะอันนี้ฮะ หมดละทางเดียวทาง หมดเอา ต้อง ตรงหน้าเรียบ
แข็งแรงมันจะนักสะบัดปล่อยน้อยครับตอนถึงคิวนะยกมาสะบัดปล่อยน้อยครับ
ลง ทางซ้ายเรียบ ลง ทางขวาเรียบ ลง ครับทำได้ดีมากครับทำดีมากครับเดี๋ยวจะเขาเอาแถวฝึกแถวครับเนาะ เออฝึกแถวสอนเนาะเอาทีเอาทีละสีก็ฝึก
โอเคครับตอนนี้ก็ถือว่า
เออแล้ว ข้างหลังก็
ฝึกพื้นฐานนะฮะการ
นั่งแถวนะครับสีต้องเดี๋ยวจะ
ซ้ายหันขวาหันกับหลังหัน แล้วก็ วันทยหัตถ์ทำความเคารพนะฮะ ก็ถือว่า ทุกท่านทำได้ดีมากครับในเรื่องของการฝึกอ่าเดี๋ยวเขาก่อยไปดูว่าเดี๋ยวอ่าแบบฝึกหัดต่อไปชรบ จะได้รับการฝึกอะไรอย่างจากอันสภ.อำเภอแม่ใจแหมนะ
การเลิกแถว
ก็เดี๋ยว มาดูกันครับผม
อันนี้สมมติว่าอยากผมตั้งตั้งมาเนาะอยู่ในแถวที่หมดละแถวที่หมดแล้วเนาะ